ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ก็ว่าได้นะคะสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่เพิ่งจะจบเกมการแข่งขันที่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่หางโจวประเทศจีนค่ะ โดยสาวไทยของเรานะคะก็เรียกว่าคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะคะ ก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจบที่อันดับ แปด มี สิบสอง เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงินนะคะ แล้วก็ สามสิบสอง เหรียญทองแดงค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เป็นประเด็นเหมือนกัน โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นนะคะ ล่าสุดก็มีเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ ไปวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักตบสาวไทยของเราก็เลยทำให้ออมสิน ศศิภาพรเนี่ยออกมาตอบกลับแบบแสบๆเหมือนกันค่ะ ซึ่งนักตบสาวไทยของเราก็คือเอาชนะเวียดนามนะคะ ก็คือมันมากๆเกมสุดท้าย สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก็เลยได้เหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการปิดทัวร์นาเมนต์ที่สุดโหดเหมือนกันนะ ตลอดทั้งปีได้อย่างสวยงามเหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาสาวไทยของเราก็คือสู้ศึกยาวกันเหยียดๆเลยค่ะ แต่ว่าหลังจบการแข่งขันอย่างที่บอกค่ะ ก็คือมีเกรียนคีย์บอร์ด ซึ่งชาวเน็ตคนนี้ก็คือไม่ได้กล้าที่จะใช้รูปจริง ไม่ได้กล้าที่จะแสดงตัวตนหรอกค่ะ เข้ามาคอมเมนต์โจมตีออมสิน ศศิภาพรนะคะ ซึ่งคอมเมนต์ที่เขาโพสต์เนี่ยก็บอกว่าเก่งมากค่ะ เป็นตำนานลบหนึ่งร้อยทุกสนามสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งออมสินเนี่ยก็ไม่ทนเหมือนกันนะคะ ตอบกลับไปว่าอันนี้มาหรือว่าอวตารคะที่มาแสดงความคิดเห็นนะคะ หลังจากออมสินได้ตอบกลับข้อความดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ เข้ามาเตือนสติเธอจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นออมสินก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรอีกค่ะ ก็เรียกว่าโอ้โห คนเพิ่งจะเหนื่อยๆเนาะ มาเจอข้อความแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันไม่น่ารักเลยค่ะ